ตอนนี้เราจะไป สำเภาไปแล้วไปโปรตุเกสจริงๆเลยจ้า
Ser onda do mar fez-me perceber que posso acabar sem ter de morrer. Ser rosa de lava deixou-me supor que quem me assassinava agia por amor. Ser raio de luz abriu-me ao prazer de me descer da cruz antes de nascer. Ser alma de fera uivando de céu salvou-me da quimera que dói por um fio. Entre ser e não ser, não sei qual será a escolha, mas talvez vá escolher uma alma novinha em folha, seiva nas veias, ser flor por um triz, alimenta as ideias do ser na raiz. De sombra das horas que o mundo rodou, desamarra as escoras do tempo que sou. O céu no olhar, o gilme da fé, que faz de mim um mar pobre de maré. Mar ou labareda que o fogo semeia, construindo a vereda que a vida incendeia.
อืม ดี เอ็ม ซี เราผ่านไปหลายประเทศแล้วทั่วโลก นี่เลื่อยไปกระทั่ง ไปแผ่นดินมนุษย์กินคนกันไปมาแล้ว แล้วก็ได้ชักชวนมนุษย์กินคนที่โซโลมอนนั่งปฏิบัติธรรมเห็นองค์พระ เห็นดวงใสๆไล่ไปตามเกาะต่างๆเลื่อยมาเลยตอนนี้ มาถึงโปรตุเกสแล้ว มันเยอะแยะไปหมดเลยประเทศเก่าๆบอกโอ้แล้วเมื่อไหร่จะออก ซ้ำอีกสักทีแล้วของเขาอะไรต่างๆมีใจสมมาอีกตั้งเยอะแยะบอกมันไม่ทันละ ต้องไปข้างหน้าก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยย้อนมาเก็บเอาก็แล้วกัน โปรตุเกสตั้งอยู่มุมสุดทางตะวันตกของยุโรปหน้าหนาวอากาศเย็น และฝนตก หน้าร้อนอากาศร้อนจัดแดดจ้า นี่ทั้งเย็นทั้งฝนทั้งร้อน หนึ่งในสามของประเทศเป็นป่ามีประชากรสิบล้านคนใช้ภาษาโปรตุเกส ซึ่งเป็นภาษาแม่ของผู้คน กว่าหนึ่งร้อยสามสิบห้าล้านคนทั่วโลก โอ้โห ที่ประเทศมีสิบล้านคนแต่ภาษาเนี่ยใช้ไปถึงหนึ่งร้อยสามสิบห้าล้านคนทั่วโลกเลย เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นับถือศาสนาคริสต์โรมันคาทอลิก เมืองหลวงคือลิสบอนมีอายุเก่าแก่กว่าแปดร้อยปี เป็นเมืองที่มีอากาศอบอุ่นที่สุดในยุโรป ในอดีตโปรตุเกสคือต้นกำเนิดอารยธรรมของชาวเซลต์ ไอบีเรีย ฟินิเชียและคาเทจ ในคริสตศตวรรษที่ สิบห้าถึงสิบหก ได้กลายเป็นมหาอำนาจจากการค้นพบเส้นทางเดินเรือใหม่ๆมากมาย ตอนนั้นอยู่ในยุคล่าอาณานิคมอยู่ เช่นจากแอตแลนติกสู่บราซิล จากแอฟริกาสู่อินเดีย เอเชียอาคเนย์และญี่ปุ่น มีชื่อเสียงทางการเดินเรือมาก แต่เป็นผู้ค้นพบดินแดนชายฝั่งแอฟริกากลางและล่าง วัสโกดากามาในชื่อนี้เราคงคุ้นเคยนะจ๊ะ พบเส้นทางเดินเรือไปอินเดีย แมกเจล แมกเจเลนผู้เดินเรือรอบโลกสำเร็จเป็นคนแรกของโลก นี่โปรตุเกสทั้งนั้น บริเวณแหลมเซนต์วินเซนต์ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ชาวยุโรปสมัยโบราณเชื่อกันว่า เป็นสุดขอบโลก ตอนนั้นนึกว่าโลกเนี่ย แบนๆที่จริงมีส่วนถูกเหมือนกันนะสมัยนู้นแต่มันนานมาก อืมมันแบนนะ แต่มันนานมากๆแต่ตอนหลังมันกลมแล้วเนี่ย ปัจจุบันที่นี่ยังมีประภาคารที่มั่นคงแข็งแรงที่สุดในยุโรป ใช้แดงไฟสูงมองเห็นได้ไกลถึงเก้าสิบหกกิโลเมตร ชาวโปรตุเกสภูมิใจในชาตินักเดินเรือมาก ในลิสบอนจะพบปูนปั้น ภาพบนแผ่นกระเบื้องตามฝาผนัง ปลายลูกศรบนหลังคาและการเรียงอิฐบล็อกตามทางเดิน อิฐบล็อกตามทางเดินเขาจะเรียงเป็นรูปเรือ แทบทั้งสิ้นเลย และเป็นประเทศตะวันตกชาติแรกที่มาค้าขายกับไทยตั้งแต่สมัยอยุธยา สมัยอยุธยา ชาวโปรตุเกสเป็นคนมีน้ำใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ยิ้มแย้มแจ่มใส แต่จะเงียบขรึม สุขุมระวังตัวกับผู้ที่ยังไม่รู้จัก เพราะฉะนั้นถ้าเราไปถึงตรงนั้นเนี่ยจะถ้าเห็นเขาขรึมขรึมแล้วก็ เขาก็ขรึมไปอย่างนั้นเองแต่จริงๆแล้วเป็นคนใจดี เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มีน้ำใจ แต่เราผูกมิตรกับเขาดีๆเดี๋ยวเขาจะยิ้มเปิดเผย แล้วก็เป็นกันเองทันทีเลย เขาก็วางมาดไปงั้นเองแหละ อาหารทุกเมนูจะมีถ้วยซุปอยู่ด้วยเสมอ ที่นิยมมากคือคาเบ็ด เป็นซุปกะหล่ำปลีต้ม และปลาที่นิยมที่สุดคือปลาบาคันเยา ตากแห้ง ที่มีผู้เปรียบว่านำมาทำอาหารได้ถึงสามร้อยหกสิบห้าเมนูในหนึ่งปีโดยไม่ซ้ำกันเลย เขาบอกเอาปลาชนิดนี้เนี่ยปลาบาคันเยา ตากแห้งเนี่ย เอามาทำเมนูอาหาร ได้ทุกวันไม่ซ้ำกันเลย ในหนึ่งปีสามร้อยหกสิบห้าวัน แล้วเราจะนึกไม่ถึงเลยว่า โปรตุเกสนิยมทานปลา ปลาวาฬ ปลาแซลมอน ปลาทูน่า ปลาฉลาม อ่ะตอบสิจ้า อืม ปลาท่องโกไม่ใช่ปลาท่องโก เราจะนึกไม่ถึงเลยแหละ นะจ๊ะ ปลาไหลใกล้เคียง ปลาเค็มถูกต้องจ้ะโอ้ทั้งเก่งเลยดีเลย ชาวโปรตุเกสนิยมทานปลาเค็ม ในช่วงคริสต์มาสหรือวันพิเศษ เพราะฉะนั้นอาหารเรื่องปลานี่นะ มีปลาร้าปลาเจ้าปลาเค็มปลาอะไรต่างๆนี่ โปรตุเกสมีสถานที่สำคัญเช่นอนุสาวรีย์การค้นพบที่ยิ่งใหญ่เป็นจุดที่วัสโกดากามาเริ่มต้นเดินเรือจนค้นพบอินเดีย วิหารเจโรนิโมที่เก็บร่างของวัส วัสโกดากามา หอคอยเบเลงเป็นจุดเริ่มต้นการเดินเรือสำรวจโลกของโปรตุเกส จากความร่ำรวยทางวัฒนธรรมและความกล้าหาญของคนทุกยุคทุกสมัย โปรตุเกสจึงกลายเป็นประเทศแห่งนักผจญภัยที่ยิ่งใหญ่ของโลก นี่เขาก็ย่อๆข้อมูลของโปรตุเกสมา แล้วก็เอาภาพมาให้พวกเรา ได้ ดูเป็นการเกริ่นนำก่อนเข้าสู่ผลการปฏิบัติธรรมของโปรตุเกสนะจ๊ะ ก็ไม่ทราบเราจะมีเวลาทันหรือไม่ อืมเพราะไม่อยากให้นอนดึกนี่แหลมเซนวินเซนต์และประภาคารที่กล่าวถึงเมื่อกี้นี้ สวยทีเดียวสวยสวย น้ำฟ้าภูเขาทะเล มีประภาคาร ในการเรียงอิฐบล็อกตามทางเดินเป็นรูปเรือในเมืองลิสบอนแสดงว่าจิตวิญญาณนี่ชอบท่อง ทางทะเลเนี่ย แล้วก็ ทิ้งเอาไว้ที่ทางเดินให้ลูกหลานได้ดู มันในหัวใจ นี่ไหมจ๊ะ ต้องมีแต่การเดินเรือนี่แหละ นี่บนทางเดิน นี่ซุปกระหล่ำปลีต้มอืมชักหิวแล้ว อืมเอามาให้ดูตอนกลางคืนด้วย ปลาคอตากแห้ง มีทั้งอุปกรณ์พร้อมเลย ที่จะปรุงได้นี่ โอ้ อนุสาวรีย์การค้นพบที่ยิ่งใหญ่นี่ของวัสโกดากามา วิหารเจอโรนิโม ที่กล่าวถึงเมื่อกี้นี้ มีลักษณะอย่างนี้ภายในแล้วก็หอคอยเบเลง ที่กล่าวเมื่อกี้เหมือนกันนะจ๊ะ แล้วก็เป็นคร่าวๆของการเกริ่นนำวันนี้คงไม่ทันละผลการปฏิบัติธรรมต้องไปเป็นพรุ่งนี้
คลื่นทะเลชีวิตคือวิกฤตที่ยิ่งใหญ่ ไม่มีใครหลีกพ้นไม่ว่าจนหรือมี เกิดมาในโลกใบนี้ต้องเจอกันทุกคน มีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศ มีสรรเสริญนินทา มีสุขและมีทุกข์เป็นของธรรมดา แต่เราเหนือสิ่งนี้ได้ถ้าเรารู้วิธี จะไม่มีความทุกข์สุขใจทุกเวลา จะเป็นเหมือนดังจุดเยือกเย็นที่อยู่กลางเตาหลอม จะเป็นฝั่งที่แข็งแรงคลื่นชีวิตท้องแล้วไม่พัง และยิ้มได้เมื่อภัยมาตลอดเวลา ที่เราต้องการ เพียงหลับตาเบาๆหยุดใจไว้กลางกายผ่อนคลายสบายสบายไม่ต้องคิดอะไร
ไม่ต้องคิดอะไรเลยหยุดใจนิ่งไว้เฉยๆ
มันเด็กเยาว์วัยไรเดียงสาอีกไม่นานเท่าไรดวงตะวันภายในก็ฉายแสงขึ้นมาเปี่ยมด้วยความสุขล้นที่เกินคำบรรยายดุจดาวมากมายบนฟ้าที่ส่องแสงประกายเรืองราเป็นรักแท้ในวัยชราที่พึ่งพาของวัยบรรปลาย เป็นฝั่งที่แข็งแรงคลื่นชีวิตท้องแล้วไม่พัง และยิ้มได้เมื่อภัยมาตลอดเวลา ที่เราต้องการ เพียงหลับตาเบาๆหยุดใจไว้กลางกายผ่อนคลายสบายสบายไม่ต้องคิดอะไร
ไม่ต้องคิดอะไรเลยหยุดใจนิ่งไว้เฉยๆ
มันเด็กเยาว์วัยไรเดียงสาอีกไม่นานเท่าไรดวงตะวันภายในก็ฉายแสงขึ้นมาเปี่ยมด้วยความสุขล้นที่เกินคำบรรยายดุจดาวมากมายบนฟ้าที่ส่องแสงประกายเรืองราเป็นรักแท้ในวัยชราที่ พึ่งพาของวัยบรรปลาย
เป็นรักแท้ในวัยชราที่พึ่งพาของวัยบรรปลาย
เป็นรักแท้ในวัยชราที่พึ่งพาของวัยบรรปลาย